สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับพี่ดาวอีกหนึ่งคลิปนะคะ จะมีรถ เก๋ง4ประตูแคมรี่นะคะ ตัวนี้เป็นปี 10 เครื่อง 2.0 ตัว G นะคะคุณลูกค้า เรามานั่งรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ แต่ว่า ราคาบ้านๆเลยค่ะ 285 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะเบาะสวยงามไม่มีช้ำนะคะ สะอาดสวยงามนะคะ ราคานี้นะคะ รับประกันได้เลยว่ารถดีแน่นอนนะคะ 2.0 นะคะ เราดูด้านในกันนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ รักษาง่ายเนาะสะอาด ฟิล์มเราติดฟิล์มให้ลูกค้าใหม่นะคะ ทะเบียนนี้ 8900 เราให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ขายพร้อมทะเบียนนะคะ ขายพร้อมทะเบียนเลยคันนี้ ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ ภายในสวยงาม เราจะดูห้องเครื่องกันไหม
เปิดเปิด
เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ เรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้ปี 10 นะคะ คุณลูกค้าจะมี2คันนะคะ สีน้ำตาลกับสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีขาวกันนะคะ สีขาวเป็น 2.0 ตัว G Eximo ใช่ไหมพี่เดีย ตัว Eximo นะคะ สีขาวนะคะ ราคาเราให้ราคาเดียวเลยนะคะ 285 แต่ว่าสีขาวอะราคาจะแพงกว่ากับสีทองนะคะ ให้ราคาเดียวเลยนะคะ เป็นเบาะหนังดำนะคะ สีขาวเบาะหนังดำปรับไฟฟ้านะคะ ราคานี้ได้บอกได้เลยว่าคุ้มนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เรามานั่งรถราคาเบาๆ ของผู้บริโภคนะคะ มี2คันนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนก็สอบถามได้นะคะ เรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้าถามว่าประหยัดน้ำมันไหม อยู่ที่เท้าคนเหยียบคันเร่งเลยค่ะ ประหยัดหรือไม่ประหยัดอยู่ที่คนขับ ใครสนใจก็ติดต่อพี่ดาวได้นะคะ ทางช่อง YouTube ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย